เคล็ดลับดีๆของปุ้ยนะคะ ในทุกๆวันนะคะ ทุกคนค่ะเป็นเคล็ดลับที่ปุ้ยปุ้ยแบบขาดไม่ได้เลย ที่ปุ้ยต้องทำทุกวันนะคะ อันนี้คือแบบว่า เคล็ดลับแบบสุดเฮงสุดปังเลยนะคะ แล้วก็พลิกชีวิตปุ้ยได้นะคะ เคล็ดลับ ที่หนึ่งนะคะ ปุ้ยจะท่องนะโมสามจบนะคะ เป็นเคล็ดลับเรียกทรัพย์นะคะ เป็นคาถาเรียกทรัพย์เรียกเงินนะคะ ก็คือท่องนะโมสามจบนะคะ และท่องว่านะเรียกโมควักพุทธยัตถากอบยะโกยนะคะ ก็คือจะท่องท่องกระเป๋าทุกวันนะคะ เช้าเย็นนะคะ อันนี้คือเอ่อเป็นสิ่งที่ปุ้ยจะต้องทำในทุกๆวันที่ปุ้ยขาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ที่พาให้ชีวิตของปุ้ยพลิกมาได้นะคะ เป็น ค้าขายดีนะคะพลิกชีวิตนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ สิ่งนี้ที่ปุ้ยทำในทุกๆวันนะคะ และ ที่สำคัญนะคะ ปุ้ยจะต้องเอ่อในทุกๆวันของปุ้ยนะคะ ปุ้ยจะต้องเอ่อ พยายามทำดีในทุกๆวันทำบุญในทุกๆวันนะคะทำบุญในที่นี้ของปุ้ยก็คือเอ่อบางวันเราไม่ได้แบบมีเงินที่จะต้องแบบมาทำบุญในทุกๆวันนะคะ แต่ว่าในการทำบุญนั้นไม่ได้เรียกร้องให้เพื่อที่จะเป็นเงินอย่างเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ ในการทำบุญหรือว่าทำดีของปุ้ยนะคะ ปุ้ยจะทำดีแล้วก็ กรวดน้ำนะคะ ไม่ว่าจะทำดีอะไรก็ตามแต่นะคะพาคนแก่เดินถนนอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะขัดห้องน้ำแบบนี้ค่ะล้างห้องน้ำที่บ้านนะคะเราก็แบบว่าทำกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ทานนะคะ เราก็กรวดน้ำด้วยนะคะ และนะคะ สวดมนต์นะคะ ทุกคนคะสวดมนต์แล้วปุ้ยก็จะทำบุญนะคะ วันละบาทค่ะทุกคนคะวันละบาทของปุ้ยนะคะ ปุ้ยก็จะเอาเงินไว้ใต้หมอนนะคะ ในทุกๆวันนะคะ จนทุกวันพระนะคะ หรือว่าทุกสิบห้าวันนะคะ ปุ้ยก็จะนำเงินในส่วนนั้นนะคะ ออกมาทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะคะเอาออกมาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ซื้อกับข้าวหรือว่าซื้อของกินอะไรที่ท่านชอบนะคะ เอามาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกคนคะและที่สำคัญนะคะ สิ่งที่ปุ้ยขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนคะคือเอ่อเป็น ปุ้ยจะปุ้ยมีน้ำหอมนะคะ น้ำหอมเสกสินทรัพย์ของแบรนด์คุณเฮงนะคะ ซึ่งที่คุณเฮงเราไม่มีขายนะคะ ทุกคนค่ะน้ำหอมเสกสินทรัพย์นะคะ ฟังดีๆนะคะ ทุกคนค่ะน้ำหอมเสกสินทรัพย์นะคะ ปุ้ยจะฉีดสต็อก ฉีดออเดอร์ของปุ้ยทุกๆวันเลยค่ะ ทุกวันก่อนออกจากบ้านปุ้ยจะต้องฉีดตัวเองนะคะ ฉีดสินค้าปุ้ยที่ปุ้ยขายนะคะ แล้วก็ฉีดออเดอร์ที่ที่ที่เราขายได้อะค่ะ เราก็จะฉีดให้นะคะ เป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นอะไรก็ตามแต่นะคะ ฉีดทุกวันเลยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ปุ้ยขาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ก็คือการฉีดน้ำหอมเสกสินทรัพย์นะคะ เพราะว่าในน้ำหอมนั้นมันจะมีพลังบวกค่ะทุกคนค่ะ เป็นพลังบวกนะคะให้กับเรานะคะ และนะคะที่สำคัญนะคะปุ้ยจะบอกกับตัวเองและขอบคุณตัวเองในทุกๆเช้าในทุกๆวันนะคะว่าเราเก่งนะคะ เราเก่งเราสวยเรารวยนะคะนี่คือเป็นสิ่งที่ปุ้ยเอ่อ บอกกับตัวเองนะคะ ขอบคุณตัวเอง พูดกับตัวเองในทุกๆวันนะคะ ทุกคนคะ อันนี้มันจะเป็นสิ่งที่แบบว่าเมื่อเราคิดบวกนะคะ พลังบวกนะคะ ก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตให้กับเราค่ะนะคะ และพยายามกำจัดความคิดที่เป็นลบนั้นออกไปนะคะ จนทุกวันนี้ปุ้ยพยายามกำจัดนะคะ ความลบของตัวเองออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆวัน คือวันเอ่อพอมาดูว่าเมื่อวานนะคะ ปุ้ยจะไม่คิดถึงวันวันพรุ่งนี้นะ ปุ้ยจะคิดถึงเอ่อปุ้ยจะว่าเออมาเปรียบเทียบว่าเมื่อวาน วันนี้เราจะต้องดีกว่าเมื่อวานนะ เมื่อวานก็คือเรายังมีอารมณ์โกรธอยู่นะ เรายังมีอารมณ์เกลียดอยู่นะ เรายังมีความโมโหอยู่ เราก็พยายามกำจัดนะคะ กำจัดความคิดที่ไม่ดีนั้นออกไปนะคะ ทุกคนคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับของปุ้ยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าก็จะบอกเคล็ดลับดีๆกับทุกคนอีกนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากติดตามนะคะ คุณเฮงภูไทยนะคะ สวัสดีค่ะ
แต่ว่าหนัง